ลงไหน ที่เดิมไหม ที่เมื่อวาน สองคนไม่ได้มานี่หว่า น่าจะไม่ดีอะรอบนี้ บินถึงไหมวะ จะบินถึงไหมเนี่ย
เดี๋ยวอ้าว
ไปไหนอ่ะ
อ้าว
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 ก็ดู ก็ดูอยู่ทำไมไม่มี
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ไม่
ทำไมไม่มีปุ่มตามวะ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มแน่เลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูกำลังดูแมปอยู่เลย
เฮ้ยมีคนเอ้ยมีคน
คนมีคนมีคน
เหี้ยคนเยอะว่ะเอาไง
เฮีย คนยังเยอะอีกเหรอเชิด
ลงไหน
เอาไง <laughs> เอาไง
เยอะเนี่ยมันก็เยอะทุกที่ละ
เอ้ยไป
เอาไง
ลงขวาลงซ้ายดีวะ
มาขวาแล้วเนี่ย
เออมา
เออเพื่อนไอเมืองหน้าเราล่ะไอ
ทุกคนโชคดี
โอ้โหมันมีคนคนหนึ่งคนอะ
เห็นแล้ว
กูจำ
กูไปลงบ้านละ
กูได้รถ เบสมึงรอกูเลยเดี๋ยวกูไปหา
เฮ้ยมาช่วยกันก่อนดีอะนะ
เฮ้ย
ช่วยอะไรกูไม่มีปืนกูตายแล้ว
ตรงกูไม่มีคนเลย ตรงกู
ก็มาเก็บดิเพื่อนเนี่ย
ไม่มีปืนมันเอาไปหมดแล้ว
มีแต่ปืนพก
ตรงกู ตรงกูไม่มีคนเลยว่ะเฮ้ยมีรถด้วยคันนึง
เออ
ดีมากเพื่อน นี่แหละลางดี
<laughs>
ไล่ปืนพกไปแล้ว
มีคูณหกด้วย
ดีมากเพื่อน
โอเคตอนนี้มีปืนอะไร G36C กับ M24 ไม่มีลำกล้อง
ไอ้เพื่อนเหี้ย
เฮ้ยสวย
กูได้คาปะ
ระหว่างไก่กับไข่ที่นี่มีปืนไหม
อืม
ที่นี่ที่ไหน
มีแต่ลูกซอง
โอ้โหไม่มีเฮียเลยเลย
มีแต่ลูกซองว่ะ
เมืองเฮียอะไรเนี่ย
อัมมี่
นี่ห้องบ้านนี้มีปืนนะมาเอาได้
เดี๋ยวเราไปหาปืนกัน
ด้านขวายิงกันแล้ว ไม่มีลำกล้องนะ
เอ้ยเบนรถกูอยู่ไหนวะ
เออว่าถอยดีกว่าอย่าบุกเลยดูทรงแล้วน่าจะไม่ไหว
อุ้ย
ตรงนี้เมื่อกี้มีคนไหมวะลืมดู
บ้านมีคนนะพี่ตาเกอร์
บ้านนี้เหรอ
อุ้ย
ใช่
มาช่วยกันขึ้นสองไปสองคนไปสองคน
ไม่ไหวไม่มีเกาะ ไม่มีอะไรเลยน่ะ
เบสหน้าคนวะ
กระเป๋าไม่มี
พี่ก็ไม่มีคอ
มีคนเหรอ
เออคนขวาเราเนี่ยเบสมาเดา
เหี้ยเดี๋ยว
หักหลบก่อนหักหลบก่อนไม่มีปืนก็ไม่มีปืน
มีปืนอะไร
เอ้ยรถมารับหน่อยดิรถมารับหน่อยเร็วๆถอยถอย
โอ้ยปืน
ถอยทับดีกว่า
อุ้ย โอ้ยมีคนวิ่งไอ้เหี้ยมีปืนด้วยรอดไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็
เอ้ยวิ่งมันรถเหรอวิ่งมันรถวิ่งมันรถ
อยากฟาสแปดไหมไอ้สัตว์
มีแล้วมันกี่คันแล้วมันขับไปคนละทางทำไมวะนั่น
เดี๋ยวก่อนโดนยิง
นี่ไงกำลังไปรับ
เออมาเก็บปืนวิ่งละ นี่ถอยถอย แม่งมันยิงกันใหญ่เลยในหมู่บ้าน เลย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 ไปไหน จะรอดไหมวะเนี่ย ไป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 ไหนก็ได้ เอ้ยเบอร์หนึ่งแต่มีคนไหมแต่ว่าเราระวังตรงนั้นน่ะคนอย่างเยอะ
ไม่เห็นอะ
อ๋อขับดีๆขับดีๆ
เฮ้ยมันยังไม่มีหมวกเลยอ่ะ
โอ้ยนี่มีแต่ปืนไม่มีหมวกไม่มีเกราะเหมือนกัน พกเอามาทำไมวะเนี่ย กระสุนเขียว90นัด
จอดสวยเบส
เลิกรถยังไงวะรถยังไงวะเนี่ย จะขึ้นข้างบนละ
เป๋า
ไม่มีอะไรเลย
ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง พี่ติดตามมาเด้อ
อยากได้โฟร์
นี่มาข้างบนนี่มีแน่นอนไม่ต้องห่วง มีคนมีคน เชื่อ มีคน
เฮียตกใจเบสกูเกือบลั่นละเพื่อน
เฮ้ยบ้านข้างบนมีคน ตัวหนึ่ง แต่น่าจะมากกว่าหนึ่งแน่นอน เมื่อกี้เห็นนะมันอยู่บ้านมาร์คเขียวตัวหนึ่ง แต่น่าจะมีมากกว่าหนึ่งระวังด้วย ไม่ต้องเอารถมาวิ่งมาก็ได้แต่ขับรถมามันได้ยิน
ชื่อวิลล่ามีคน
ไม่มีรถขับมาว่ะ
มี
เฮ้ยมันมีคนออกข้างในข้างในออกมาช่วยกู
โอ้ยเหี้ย
บอก
เพื่อนมาช่วยกู
เหี้ยมีรถ
ช่วยเพื่อนด้วย
ในบ้านกูในบ้านกูมีคน
โอ้ยเห็นได้ไงวะ
โอ้โห
อุตส่าห์นอนแอบอยู่ข้างๆเธอ
เยส
เงียบก่อนเงียบก่อน
นี่มีคนเลยนะตรงเนี้ย อยู่ข้างบนเนี่ย
ไกลปะอยู่ไกลปะ เห็นแล้วเห็นแล้ว
ดาวหนึ่ง
เออสวยเพื่อนเดี๋ยวกูดึงไอ้เบสก่อน
เฮ้ยมีคนซ้ำมันว่ะ
สวย
โอ้ย
ไม่ใช่กูอะ
เฮ้ย มา
ตายแล้ว
มา ได้เสียง
มันเจ็บมันเจ็บ
สวยใครยิงวะ
หลังมาหลัง
ได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง
สวยสวยสวย ตายเลยเหรอ
ได้เลยได้เลย
เฮ้ยข้างหลังเหี้ย
มีอีกตัวนะที่
เออ
เสื้อสีชมพูหน่อยอะ
ข้างหลังนั่นไงนัดเดียวM24
หลัง
ในบ้านมีคนในบ้านมีคน
ยังมีอีกนะในแถวแถวเบอร์แถวเบอร์ที่เบอร์สีตาย
ร้อย
เฮ้ยในบ้านมีไอ้ในบ้านมีในบ้านมี
เออกูก็บอกในบ้านอ่ะ มันแอบอยู่มุมเลยเพื่อน
เออ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นะ ระวังระวังระวัง
เฮ้ยข้างๆก็มา
ฝั่งไหนฝั่งไหนกูมีไฟกูมีไฟแป๊บนึง
อ่า
เผามันเลยเผามันเลย เอาเลย
ข้างบ้านมาว่ะ
อย่าเผาตัวเองก็พอ
เอาดิเอาดิ
ไอ้เชี่ยกูไม่มียา
กูล็อกอยู่กูล็อกอยู่
กูขอปั๊มยาหนึ่ง
มีแฟลชปะ
ไม่มี
กูมีแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปดิ
ถอยถอย
มันปลาอะไรกลับมาวะ
เฮ้ย เหี้ย
ไอ้เหี้ยห้องแรกห้อง
อ้า
หลบอยู่
แรก
อ้า
โอ้โห
โอ
โอ้โหเก็บหมดเลย้เนี่ยเก็บหมดเลย
พ่อมึง กูเดินผ่านได้ไงวะไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย ควักลูกตาออกมาล้างแบบนี้เลยนะไอ้เหี้ย
เออสักครั้งเลือกตาหัวน้ำล้างน้ำมนต์ไอ้เหี้ย
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
ว่าแต่พี่ไทเกอร์ไปตายได้ไงพี่
ก็นอนแอบมีอยู่ตัวหนึ่งอะดักรอมันที่ยิงมันอยู่แล้วเนี่ยมันเห็นไม่เห็นได้ไงไม่รู้นอนแอบอย่างดีแล้ว เอ้ยขอเสื้อแมวได้ไหมอะ
มึงจะให้กูตายก่อนเลยเหรอ
เอ้ยขอเสื้อแมวหน่อย ให้ไหมเนี่ย
ครับ
มึงจะให้กูไปตายก่อนใช่ไหมในชุดเนี้ย
<laughs> เหี้ยเด่นเท่ากันไอ้ควาย
กูอยากใส่นี่
ขอเสื้อแมวหน่อยอะ
คาร์บิคอน
ขอเสื้อแมวหน่อย ไม่ถอดให้เว้ย
ไอเวทเอาไป มึงใส่ชุดหลามเวท
เอาเสื้
ไอ้พวกนี้ไม่ส่งมันจะส่งเราไปตายก่อน
เอาหัวไป
อแมวมาใส่หน่อยสิ
อ่ะ เสื้อยืดด้วยเบส
เอาเสื้อแมว
เชิ้ตอ่ะ
ขอเสื้อแมวหน่อย กูแค่ขออะไรมันจบเกมมันก็ได้มันคืนแล้วอีดอกเร็วๆขอเสื้อแมวหน่อย เร็วๆก็เจอนั่งยิงทิ้งแน่จำหน้ามึงไว้
ลงไหนอ่ะ
ตรงไหนตามด้วยอย่าลืมตรงไหนดีวะไปไกลๆเลยดีกว่า ไปไกลกว่าเดิมรอบนี้ ยัง น่าจะไม่มีคนน่าจะไม่มีคนตามมาแล้วนะ เบอร์หนึ่งตำรวจนะเบอร์หนึ่ง ไป ถึงไหมวะ
ไม่ถึง
ถึง ไม่ต้องห่วง
ผมมาไม่ถึง
เดี๋ยว ทำไมไม่ถึงวะโดดมาพร้อมกัน เดี๋ยวฟ้าดูลม ไม่ต้องรีบเดี๋ยวจะลงบ้านสามหลังนี้แต่ปืนน่ะ
ลงแถวนี้ก่อนอะ
เนี่ยมันมีบ้านอยู่ตรงนั้นสามหลังเอาแยกกันลงอ่ะ แบ่งกันมานี่คนนึงก็ได้
เชี่ยเกลือจัดเลยเพื่อน love
ไม่มีที่อะไรเลยสัตว์
โอ้โฮ
เออ
เหี้ยลงติดต้นไม้โอ้โฮ
โอ้ย โอ้โห
ไอ้เหี้ยนี่ออกทรงโง่
ลงติดต้นไม้ไอ้เหี้ย
มีอะไรบ้างไม่มีอะไรตรงนี้มีบ้านนี้มีเกาะเพียบเลย เยี่ยมีแต่เกาะหนึ่งหมวกมีโคนสามมีสโมก
ชื่อปืนเหี้ยเนี่ย
มีลูกซองมี UMP
ไอ้ปืนดีๆเลยเพื่อน
อยากได้รถวะ
เฮ้ยตรงนั้นมีรถมีรถมีรถ
ไปเอารถดิ
รถไปด้วย
เออแบบว่า
รถต้องใช้อยู่แล้ว มันน่ามีระบบถือปืนให้เพื่อนได้ด้วยนะ โอ้โห มี UMP โอ้ยมีคา เสียงเท้าใครวะ อ๋อ
ไปเลยเดี๋ยวกูไปอีกคันหนึ่ง
ไปฟาร์มไหนต่ออะ ตรง mark เลยเหรอมันจะมีคนปะ
มี
ใคร mark อ่ะ
mark ไหน mark เขียวอ่ะ พี่ mark เอง
ใช่มีคนปะ ชัวร์นะไม่มีคนไปแล้วนะ
ไม่มีค่ะขนาดเราบินยังไม่ถึงเลยเดี๋ยวดิมารับพี่ไปด้วย ขนาดพี่
ไปกับไอ้นัท โอ้ยไอ้เหี้ย
ชนกันเองแล้ว
นะ
เอ้ยชนแน่ ไป
แท็กซี่เก่าครับ เบ๊ป่ะ
เอาด้วยรอด้วย
ไม่หรอกไม่ต้องกลัวมีคาละ
เป็นยัง
ขึ้นละ
นี่กระเป๋าเลยเหรอเพื่อน
ไป mark สี่เลย
ใช่มีแต่คาสไนป์
วงหน้าบีบมาที่เรานะรอบเนี้ย
มีทางลงวะเนี่ย
ขับดีๆไว้จะลงไม่ใช่ลงเนินไปอ่ะ
<laughs>
นั่นว่าละ วิ่ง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 อ่ะ อ๋อบ้านนี้เคยมาแล้วครั้งหนึ่ง เบิด ระเบิดเอาเต็ม
นัดเห็นเลดดอทวะเพื่อน
กูทิ้งไปแล้วอ่ะ ไม่รู้ทิ้งบ้านไหนก็ไม่รู้
อยากได้ อย่าลืมเก็บ option นะเพื่อน
เออเก็บมาเต็มละ
smoke 3ลูกก็พอแล้วคนละ3ลูกอ่ะ
เก็บระเบิดไฟมาฮะสี่ลูกอ่ะ
เฮ้ยเราเบิดไฟหนักมาก ไม่ได้ใช้หรอกทิ้งไปสัก2ก็ได้เพื่อน
อ่า
วงบีบแล้วดูดิวงบีบไปทางไหน เหลือกี่ตัวเหลือ46ตัว แชมป์สักทีเฮ้ย
มีรถมา
ทางไหนทางไหน
ทางถนนน่ะ ไม่ขี่ไปไหนละ ไอ้นู่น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 
เอ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง แอบไว้ก่อน
รถคนละคันเลยรถคนละคันเลยรถมีเยอะ
เฮ้ยสองตัว
แอบไว้นะเดี๋ยว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มันช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วข้างหน้าเลย
เจอแล้ว อุ้ย
อุ้ยเฮียเจ็บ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 หน้ารถหน้ารถตัวหน้ารถตัว
น็อกน็อกน็อก โอ้ย ดูประตูตัวนึงข้างหน้าตัวนึงเหลือตัวเดียวตัวเดียวน็อกแล้วน็อกไปตัวแล้วเจ็บหนักเจ็บหนัก
หน้ารถตัวหนึ่งเพื่อน หน้ารถแดงหน้ารถแดง
ตัวนึงเอาเลยเอาเลย เออ
ไม่ตายนะซ้ำ
มาซุบก่อนช่วยก่อนตัวนึงมาชุบเร็วๆเอ้ย
ไปชุบนู่นไปชุบนู่นไปชุบ เออสิ
ใจนะมันใจเฮ้ยมีตัวใช่ปะเสียงตีน
เฮ้ยมีตัวนึงมีตัวนึงมีตัวนึงไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยมึงชุบมึง
ยิงยิงยิงตัวนึงตัวนึง
โอ้ยอยู่นี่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 
แป๊บนึงปั๊มยาก่อนเพื่อนแป๊บนึง
เฮ้ยมันวิ่งไปแล้ววิ่งไปออกขวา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 ไปแล้ว
มัน เอาขวา mark ด้วยดิ mark ด้วย
มา
ตายตายตาย
ตายเพื่อนตายตายตาย
เออมาชุบมาชุบมาชุบ
เดี๋ยวกูไปชุบเบอร์สี่
มึง มึงชุบไอ้เบสมึงชุบนั่นอ่ะมึงชุบนู่นเหรอได้กูชุบ
เออ
เวลาไอ้นั่นน่ะ mark ด้วยดิจะได้รู้ว่าตรงไหนไง
โอ้ยเกือบไปแล้ว
มียาเปล่า
เกาะหายโอ้โหเกาะหมวกหายไปเยอะครึ่ง
ไม่มียา
เบสมียาป่ะเพื่อน
ไม่มี
อ่ะเดี๋ยวกูดอมให้เพื่อน
เสียงอะไรวะ เสียงรถไฟ
เฮ้ยไปปล้นศพมันก็ได้นะเพื่อน
มาเลยเกาะมีอะไรมั่ง
โอ้ยเชี่ยนี่โคตรเกลือเลยยัดแม่
ตรงนี้มีตัวหนึ่ง
เฮ้ยมันเล่น M24 เหรอ เฮ้ยเจอหนึ่งตัวเจอ mark
มาร์คไหน มองไม่เห็น
เจ็บหนักเจ็บหนัก mark เลย mark เลย
มาร์คสองเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยใกล้ๆมี
มีแต่มองไม่เห็นอยู่ข้างหน้านี่แหละหน้าเรา ดูยิงขวาไปดูเดี๋ยวดูซ้ายให้
ไอ้เหี้ยวงบีบ
นัดเรามองขวานัด เขามันเล่นในวงนัด
พี่เหรอ
เออวงเบอร์หนึ่งเข้าวง วงบีบแรง
ตรงแถวแถว mark อ่ะนัดมี
ยิงลำตัวแล้วนี่หว่า
เฮ้ยวงเรานี่หว่า มันต้องอ้อมมาฝั่งนั้นอ่ะ
ใช่โอ้ย โอ้ยเห็นแล้วอยู่ตรงมาร์คสี่ตัวหนึ่ง
นัดมึง
โอ้ยนั่นไงสัตว์
ไปชุบได้ปะ
ได้ มันอยู่ตรงมาร์คสี่อะตรงมันอยู่
smoke ก่อนนะเบสมี smoke ป่ะเพื่อน
มี
ตรงน้ำแข็ง
เออ smoke ปาไปก่อนเดี๋ยวกูดูซ้ายให้
อยู่ตรงน้ำแข็งอะตรงมาร์คสี่ตัวหนึ่งเสื้อแดง ใช้ SLR เคาะเลย โอ้โหเกือบไม่ทัน โอ้โหหมวก
โดนหัว
แตก thank you อัดยาไปก่อน
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ซ้ำได้ไหม
หินน่ะ ไม่ได้ไม่ได้หลังหิน วงบีบวงบีบ
เฮ้ยวงถอยมาถอยมา
ไอ้นัดเมารถเข้าวงก่อนเพื่อน
ถอยเข้าวง
เลยมึงขับเลย
เออเดี๋ยวกูขับเดี๋ยวกูไล่ให้ เฮ้ยฝั่งนู้นมันยิงมาเฮ้ยซ้าย
อุ้ย นัดเดียว
อุ้ยขวายิงเอ้ยขวาสองตัวขวาสองตัว
ซ้ายซ้ายซ้าย
M24นัดเดียว
ชุบได้ไหมวะ
ตายแล้ว
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งเอ้ยเออสวยสวยสวย
น็อกอีกหนึ่งตาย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 หมดเลยเหรอ
กูตายว่ะ
ยัง
เราสองตัวเราสองตัวทางขวา
เฮ้ยมันน็อกโอ้โหเฮีย
ชุบได้ไหมชุบได้ไหมเนี่ย
ขวายิงอ่ะตีขวามาโอ้โดนซ้ำ ฝั่งนั้นแม่งซ้ำเรา
โอ้ย
ไม่มีไกลๆอยู่ไอ้เหี้ย
เหลือ4ตัว1โอเคตอนนี้เหลือ 3
เพื่อนเพื่อนมันตาย
เดี๋ยวเข้าหมดที่
เห็นปะข้างหน้าข้างหน้าทางซ้ายเห็นปะ
เหลือ2 ตัว
ซ้ายหินอ่ะ
จะบอกว่า 2-1 นะ
2-1ก็ทางซ้ายอ่ะ ตีซ้ายมั้งน่ะ
ไม่ไม่ไม่มันตายแล้วนี่ฝั่งตรงข้ามไม่ใช่เหรอฝั่งตรงข้ามแล้วก็ตัวนั้น
เออนั่นแหละฝั่งตรงข้ามทางซ้ายอ่ะ
เสร็จ1-1ไง
โอ้ย
เห็นมันยิงอยู่นะตอนแรก
อย่าเพิ่งเห็นกูนะขอร้อง อุ้ยนั่นไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
อุ้ย
เว้ยเว้ย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นยิงหมอบหมอบได้ตรงเนี้ยหมอบความยาวเลย
โอ้ย โอ้โห
เศษหนึ่งหนึ่งนะข้างบนหัวอีกตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมาร์คให้
โอ้ย
แถวเนี้ยแถวกราฟเนี้ย
โอ้โหโอ้ยปาระเบิดฟันนี่หว่า
มันจะ
มา
มันจะเข้าแล้วถือปืนกลถือปืนกล
ชาร์จนั่นน่ะ มันจะชาร์จไปชาร์จ ขวามาขวาบน อ่ะ อีกตัวหนึ่งอยู่ทางซ้าย
โอ้ยสัตว์
เอาขวาบนก่อนได้นะ
วน มาแล้ว สวย
สวยสวย
เอ้ยน็อกนี่หว่า
น็อกน็อกเพื่อนมัน
อีกตัวหนึ่งมาซ้าย
ตรงนั้นไง
มา
สวย
ซ้ายบนเอ้ยบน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 
โอ้ยสัตว์เอ้ยวิ
เฮ้ย
โอ้ที่สองไอ้เหี้ย
เดียว
ไอ้เหี้ยเกือบแชมป์นะ
โอ้ยที่สองเหมือนที่หนึ่งแหละ